สวัสดีครับ จะสังเกตได้ว่า intro ของผมสำหรับต้นรายการเนี่ย ผมจะแนะนำไปด้วยนะครับสำหรับการเล่นดนตรีให้เหมาะกับสไตล์ที่เสียงเขาจัดมา อย่างเช่นเนี้ยวันเนี้ย ก็คือเพลงที่อาจจะเป็นทุกท่านคงนึกถึงตัวการ์ตูน ในทีวีเนาะ ว่า แม้มันใช้เสียงพวกนี้แหละ อีกหน่อยนะถ้าท่านเก่งๆนะท่านสามารถ จะหารายได้โดยการรับจ้างทำ คลิปประจำละครอะไรก็ได้ ที่มันตลกตลกใช้เสียงมันถูกประเภทนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะบอกให้ ตอนนี้มาดูขั้นต่อไปก่อน สิ่งที่จะมา แนะนำเราสำหรับการใช้คอร์ด อ้าวสมมุติว่าเราอยู่ในคอร์ด C นะ C ก็คือนี่ จับคอร์ด C นะครับ โดมีซอน ไล่โดเรมี โดเรมีถึงโดสูงหนึ่ง octave นั่นก็แล้วกันนะโดเรมีฟาซอนลาทีโด ไม่ต้องใช้นิ้วให้ถูกก็ได้ให้เป็นสังเขปเดี๋ยวจะมากังวลกับนิ้วว่าโอ้ฉันใช้นิ้วถูกหรือเปล่าโด ยังไงก็ได้ให้มันไปนะ โด ก็คือ โด การใช้เมโลดี้กับมือขวามือซ้ายเนี่ยต้องสัมพันธ์กัน เราจับโดใช่ไหม สองอันสามอันสองอัน ดูทางซ้าย อันนี้โด จับคอร์ด C ครับ เพราะมันมีตัวโด เห็นไหม สมมติเราจะจับคอร์ด จับตัวเรทำนองอยู่ที่ตัวเร โด เร ใช้คอร์ด C ถูกไหม ไม่ถูก นะ โดยหลักการแล้วไม่ถูก แต่มันมียกเว้นเป็นบางครั้ง เดี๋ยวถ้าเรา เรียนไปเรียนไปมันจะรู้เองนะ ก็คือโดอันนี้ถูก ถ้าเร เราจะใช้คอร์ดอะไรเนาะนะ ที่เป็นตัวเร มีตัวเร ก็คือคอร์ด D minor นะครับ D minor D minor D minor จะมีคอร์ด มีตัวเร ฟาลา คือ D minor อันนี้คือคอร์ด D minor นะครับ หรือ ใช้คอร์ด G7 G7 มีตัวเรไหม เอาดูเอา มีตัวเร เร ฟา ซอน ที คือ G7 นะครับ อันนี้ก็คือตัวเร อย่างนี้ครับ คือตัวเร ก็คือใส่ G7 ลงไปได้ โอเค สมมุติว่า โด เร มีทำนองเป็นอย่างนี้นะ โดเรมี พอมาถึงมีเนี่ยเราจะใช้คอร์ดอะไร ตัวไหนที่มีคอร์ดมีลงไปด้วย ต้องมีตัวโน้ตมีอยู่ในคอร์ดด้วย เอาก็คือคอร์ด C ฮะ โด เร มี ง่ายๆ เดี๋ยวเจอกันอีก เดี๋ยว รอบที่ 12 เจอกันนะครับ สวัสดีครับ